สวัสดีครับแฟนธอมสาขาโคราชนะครับ วันนี้เรามาแนะนำวิธีเปลี่ยนใบพัด T20 Pro กันนะครับ มาดูการเปลี่ยนกันดีกว่านะครับ ก่อนอื่นเลยจะแนะนำนะครับนี่ CCW ครับ นี่ครับ CCW เราก็มาดู เขียนมีตรงแขน เวลาเราเปลี่ยนใบพัดเราให้มันตรงกันนะครับ มาดูแขนนี้ดีกว่า นี่จะเป็น CW นะครับผม CW แขน M2 ก็จะเขียนว่า CW เปลี่ยนง่ายๆไม่ได้ยากนะครับ มีหกเหลี่ยม เบอร์ 4 1 ตัวเราก็เปลี่ยนได้นะครับ โดยขันน็อต2ตัวนี้ออกนะครับ ครับพอเราขันน็อตเสร็จเรามาเอาน็อตออกก็มาเอาฝาครอบ ระวังลูกยางตัวนี้หายด้วยนะครับ ระวังกันหน่อยแล้วก็มาเจอ แหวนรองพลาสติก2ตัว ข้างละ2ตัวนะครับ เรายกใบพัดขึ้นได้เลยครับข้างล่างก็จะมี แหวนพลาสติกรองอีก2ตัวนะครับ แล้วก็จะเป็น คล้ายๆแหวนยางอีก1ตัวนะครับ เนี่ยใส่ไปเลยไม่ต้องเอาออก นี่ครับ CW ครับ ใบพัดใหม่เลยนะครับ CW นะครับผม มาดูวิธีการใส่กันเลยนะครับ อย่าลืมนะครับแหวนยางรอง2ตัว ใส่ก็ไม่ได้ยากครับก็สวมลงไปเลย ด้านบน จะมีแหวนยางอีกข้างละ2ตัว ฝาครอบมอเตอร์ ฝาล็อก นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับใบพัดใหม่เปลี่ยนไม่ยากครับมาดู ซิว่าตรงกันไหมครับ นี่นะครับ CW เรามาดูที่ ตรงล็อกแขนนะครับ ตรวจสอบอีกครั้งเพื่อความมั่นใจนะครับ นี่ก็ CW ครับง่ายๆครับเสร็จแล้วครับขอบคุณครับ